คลิปนี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Wave 110i นะฮะตัวล้อแม็กปี 2022 นะครับ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นสี แดงเทานะฮะ วันนี้ก็ปรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือปรับลงนะครับ ราคาถูกมากนะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ ก็มีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆนะสอบถามมาเยอะมากนะครับว่าที่ผมลงฮะโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Wave 110i ตัวล้อแม็กนะครับ ว่าราคานี้ขายจริงไหมนะฮะก็คือทางร้านจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับราคาตัวล้อแม็กนะฮะตัวท็อปนะฮะ ของ Wave 110i ตัวนี้นะฮะก็คือทางร้านจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับก็เลยปรับราคาลงนะครับผมนะ จากปกตินะฮะก็จะขายอยู่นะฮะ 49,900 นะฮะแต่ว่า วันนี้นะฮะต้อนรับปีใหม่นะครับจัดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะ ก็แนะนำเลยนะครับโปรโมชั่นตัวนี้นะฮะ ถูกมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับที่ว่าปรับลงนะฮะปกติก็ตัวล้อแม็กตัวนี้ 49,900 บาทนะฮะแต่ว่าตอนนี้ทางร้านปรับลงนะฮะเหลืออยู่ที่ 45,700 บาทนะฮะก็คือราคาตัวรถนะฮะปรับลงเหลือ 45,700 นะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ 46,700 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Wave 110i ตัวล้อแม็กปี 2022 นะครับตัวสีแดงเทาตัวนี้นะฮะก็คือขายราคาเท่ากันทั้ง3สีเลยนะครับก็จะมีสีแดงเทานะฮะดำเทาแล้วก็น้ำเงินเทานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟหน้านะฮะไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่จะเป็นแบบธรรมดานะฮะ โทนสีก็จะเป็นสีแดงนะฮะเป็นสีแดงเงาออกเลือดหมูนะครับนี่ฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับผม ในส่วนของเงินดาวนะครับตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับสำหรับเงินดาวนะครับก็ ปรับยอดจัดลงนะครับก็คือลูกค้าจ่ายแค่250 บาทนี่ออกรถได้เลยนะครับดอกเบี้ยก็ 1.39 นะครับค่างวดก็ส่งอยู่ประมาณ 1,800 บาทนะครับ ก็คือฟรีดาวนี่จ่ายค่างวด 1,800 บาทนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้านะฮะอยากส่งถูกกว่านี้ ก็เพิ่มเงินดาวก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าในส่วนของเงินสดนี่เราก็ขายราคานี้เลยนะครับราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ 46,700 บาทนะฮะสำหรับ Wave 110i ตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับ นี่ฮะสีของเขาสวยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับผมนะหรือว่ากำลังตัดสินใจนะฮะที่จะออกรถสักคันหนึ่งนะฮะเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะผมว่าตัวนี้น่าใช้มากนะครับสำหรับ Wave 110i นะฮะ ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปนะฮะนี่ฮะข้างหน้าก็จะเป็นแบบล้อแม็กเลยนะครับผมนะ ล้อแม็กก็จะดูแลง่ายนะครับรักษาความสะอาดง่ายกว่าตัวล้อซี่ลวดนะครับเวลาเราทำความสะอาดนี่ก็ง่ายกว่าล้อซี่ลวดนะครับ นี่ก็คือนะฮะขนาดยางหน้านี่70นะทับ90นะฮะขอบ17นิ้วนะยางใหญ่มากนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นดิสเบรกหน้านะฮะ ล้อแม็กเขาก็สวยนะครับเป็นสีดำออกด้านๆนะแล้วก็โทนสีก็จะเป็นสีแดงนะฮะ ใครที่ชอบแบบจะถูกจะแพงนะฮะขอให้แดงไว้ก่อนก็ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายนะครับหรือว่าสติกเกอร์นะครับก็จะมีตั้งแต่ข้างล่างนี้ขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ยาวมานี้เลยนะฮะ ตัวนี้โทนสีก็จะเป็นแบบเงานะครับจะไม่มีด้านนะครับนี่ฮะก็จะลื่นๆนะครับ เวลาเปื้อนนะฮะหรือว่า เวลาโดนฝุ่นโดนอะไรนี่เราจะเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดง่ายกว่านะครับ ข้างหลังก็เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ล้อแม็กก็ เป็นสีดำออกด้านๆนะฮะขนาดยางนี่80นะฮะทับ90ขอบ17นิ้วนะครับ ยางใหญ่มากนะครับแล้วก็ในส่วนของยางนี่ก็ใช้ของวีระเบอร์นะครับ สายบรรทุกในตัวนี้นะฮะถูกใจแน่นอนนะครับเพราะว่าขนาดยางตั้ง 2.75 นะครับแล้วก็โช้คหลังก็จะเป็นแบบโช้คคู่นะครับสปริงสีดำนะฮะ ตัวนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับผมนะถ้าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าซื้อแล้วก็น่าใช้มากนะครับสำหรับ Wave 110i ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2022 นะครับ วันนี้ก็ปรับราคาลงนะครับจาก 49,900 นะครับเหลือ 46,700 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันตก กันตกนี่ก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะฮะจะไม่เงานะครับผมนะ ในส่วนของหมายเลข ตัวถังก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ถังน้ำมันนะตัวนี้ก็ จุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับผมนะฮะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะนี่ฮะตามนี้เลยนะครับผมนะ 76.9 กิโลต่อลิตรฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง 76 กิโลนะฮะ เนี่ย76 กิโลนะฮะแล้วก็ราคานะฮะก็ขายตามนี้เลยนะครับ ราคาตัวรถ 45,700 นะครับแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบก็อยู่ที่ 46,700 นะครับก็คือจ่าย 46,700 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับก็คือไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมนะ ยกเว้นแต่ว่า ลูกค้านะฮะอยากทำประกันรถหายนะครับประกันรถหายก็ปีละ950 บาทนะฮะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ทำนะฮะก็จ่ายแค่ 46,700 นะครับเอารถไปขี่ได้เลยนะครับแล้วก็รอรับคู่มือนะครับกับป้ายทะเบียนนะครับผมนะ นี่ฮะโทนสีก็จะเป็นสีแดงนะฮะ สีแดงเงาแล้วก็สีดำแล้วก็สีเทานะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะสายเร่งก็แบบ2สายนะครับนี่ป้องกันสายคันเร่งค้างนะครับก็มีสายดึงเข้าแล้วก็ดึงกลับนะ นี่สวยงามนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ นี่โทนสีเทาก็จะมีแค่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟท้ายก็เป็นแบบธรรมดานะครับผมนะแบบหลอดแบบมีไส้นะครับไฟเลี้ยวก็เหมือนกันนะตัวนี้ลายใหม่ล่าสุดก็จะเป็นลายที่นะฮะ อันนี้คือใหม่ล่าสุดแล้วนะครับไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะครับสำหรับ Wave 110i นะ แล้วก็ยังไม่มีข่าวนะครับว่าจะมีตัวใหม่ มาหรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆก็สอบถามมาเยอะมากบอกว่า ลดราคานี้ตัวใหม่จะมาหรือเปล่านะครับตัวใหม่ไม่ได้มานะครับแต่ว่าทางร้านเขาจัดโปรโมชั่นเฉยๆนะครับปรับราคาลงนะครับผมนะ เผื่อต้อนรับปีใหม่นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆนะที่ กำลังจะออกรถนะฮะหรือว่าจะออกให้พ่อให้แม่นะฮะหรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานนะฮะ เผื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับทางร้านก็เลยปรับราคาลงนะครับจากปกติก็ 49,900 บาทนะฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะ ก็คือปรับราคาลงพิเศษนะฮะเหลืออยู่ที่ 46,700 บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 46,700 นี่ จ่ายแล้วก็เอารถไปขี่ได้เลยนะครับผมนะสำหรับ Wave 110i ตัว Top หรือว่าตัวล้อแม็กตัวนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าใครเคยใช้รุ่นนี้นะฮะราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ สำหรับใครที่กำลัง จะออกรถนะฮะก็จะได้ดูคลิปนะฮะแล้วก็ดูราคาในเขตพื้นที่เขตจังหวัดว่าแต่ละเขตแต่ละจังหวัดขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ